โดนสบายดี body, พี่น้องสบายดีท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเด้อน,นี่ไกส่สีมารีวิวข้างในเนาะแต่ชิเลอร์หมออกแต่ข้างนอกเลยชิเลิร์หมอกแต่ข้างนอกเขาไปเนาะนี่ข้างในนี่พี่น้องภายในบ้านเนาะ และปูเบียนีลยสิเป็นห้องลงเลยหม่องนี่พี่ห้องซีมี่แดนเนะพี่ห้องซีมี่แดนทีวีน่ะหม่องนี่ทีวีกับตัวลำโพงของไก่ที่นี่น่ะแต่ซีมีเป็นห้องรับแขกเลยนะหม่องนี่แล้วก็ไปนี่ เปิดประตูมานี่ก็สิเป็นสิกัดของน้องพี่น้อ,องนี่ยังสิกัดของนี่นเป็นซองของส่วนทางนี้เป็นทางโลงทางเดินไปเดินเนาะอันนี้จะเป็นของของแม่ขับผออะไรทัดมาจะเป็นอของคล้องอะไรผ้ามุ้งโซน่านี่แหละพี่น้องการมองแหล่เสานี่แหล่มองเล็ก ของเล็กอนี่แหละของเล็กนอนอยู่นี่แห,นะหและพี่น้องะี่กั้นของแล้วการนี้วงกบประตูนี่ตา่างกันด้วย่างเอาอย่างลงเลยเส้นเป็นเส้นลงเลยแต่กรนี้ยางมานี่ทนนั้งฝันผสมปูนหนี่งกับเป็นของหนามเนาะ ของสุดน่จะเป็นของสวมเนาะของนี้เป็นของอาบขอยางตรงมาถ้ําเรียวว่าพี่เป็นของครัวเลยเนาะอันนี้เป็นของขว้ายังยังลอกๆแล้วพี่น้องเดลยพออายนิ่งไ้คล้องออกมาจากข้างในเนาะเป็นเห็ดอยู่เห็ดปูนที่นอนเป็นกันมาวางไว้พี่ดูเตียนกับตู้สักผาไว้พี่ nhào cho thằng nọ cái biến thằng nọ nó nhỏ thằng lụa thằng nọ thằng khản đây thằng qua Hãy subscribe mông cháu cho thịt nhá đắt lệch thịt bò khan ôi mô tông tọp <laughs> ai thám ai mùng buồn mù. ai thám ai mùng buồn mù. ai bây thám tô mô tông tọp à. anh phụ mặc giọt này cả ừ, giọt của đường là cái máu đấy này kìa ตัดเล็กเป็นที่เทคามพี่น้องเอ้ยเทคข้าทางในแ่ะม้อเดินอย่างไเบิ่งพี่เนาะเดินพี่น้องเนี่ยเท่ข้ามองนี่แหละหมองของเพิ่นแหละของเพิ่นก็สิมีหน้าต่างห้องทางมันเนาะ ย่องเพิ่น2คน <coughs> không ừ. <laughs> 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 <laughs>

มัาลวดเนาะเสื้อเจคานเขาเป็นเสื้อดาวเื้อมวมได้เรื uh ่อยๆเรียบร้อยเรียบร้อยเสื้อเงินเดานี่ใชัหรือเปล่าโอ้จะลาเห็ุเนาะ

คืออย่งว่าฝนก็ไปตกลงจังหวะมันเป็นาสลองัีหมดไหมเงหอย่างคน้ตั้งใช้ต่อี่องวในเงินตั้งใชต่อถูกมันหดไปำมามันจะไปทำในัรจะเอาคนไเลตกิดหนี่กว่าเยอไปเบนีเนี่ต้อไปหน่อยนะคนที่ตกอีวัลจัก มันยกว่ัเ้กบมันป็ลายจแห้แนเาทำเช้นไปทำเส้นมังงคกรนาเบิ้ลเมื่อนื่อปี่ยนมุ้งเล้อดิแียวันคือกันแ้ถ้าเราคุมันะาเดียวกว่ามันก็คืเราเตรียมเลยองนกรมนาเนื้ก็เลยสาบลายปูนลายเปลือกปูนแลวกน่อยเนาะฮะเปลือกปูนแล้วระ สอบหนึ่งได้เลือตรงนั้นแบ่งกันฉากพี่น้องหรือพังของหนำพี่มีคนหนึ่งไฟอยู่คนเดียวเงียบแท้ค่ไอเพิ่งเงียบแค่โอ้โหสีขากับกําแพงมันก็ปกบานนั่

ไปต่อหน้เขาแล้วเป็ยิ่ไปเสียงเก่าที่บ้านขอกว่าไปไปนเสียงใหม่พ่อพมาใหม่เไปเบิ่มก่อนหน้าอะไอันนี้โว้ยเบได้เบิ่งมาได้ขอคำดีคือก่าที่บ้าเบิ่ยเนี้ยจบเคยเี้ยเลยเี้ยงเลือเนียขอเล่มกันตามขาบกล่ากรูกและจตมันั่งตามหน้าเป็นหน้

nhọt hoặc phà hay như cái phong chơi Ở, là, là. <laughs> chơi đồ phong ở nhà, ở na, Tao xe của nó không Bạn phó và ăn mùa lượng của ma đấy bà nhớ bỏ, nhớ bỏ, nhìn cái răng cười, chạy Bây giờ giờ khao khuyên mà Bây giờ giờ khao nhắm nó ngồi chơi Cả con mà họ nghe tham bố thì hiện nay hồn tham họ đợi nhìn nào Ủa à Nhà nó khuẩn, cô khuẩn Cô xin hỏi à cô ấy. เว้ยตัวน่งเแองด้ไปโรงเรียนไหนกับปอมาจนโคกอชามไอ้คู่ก็ตีเออเห็นไปชามึงเพราะวมี่ได้ไปโรงเรียนูมึงเจของเรียนมาพยอนจันน่ามเลยเียนรูงได้กู่ไปของเรียนมาให้ไปซรกไปนนจันเนี่ันทีนึงก็เวน

้มนใจนนี้เปได้อมากเจ้าูคืออยูคนละบ้านมอพีะอยู่คนละบ้านเราจากูโอ้ยกดาอเลยเียวเ่ปกเฮ้อ้อเ้อเฮ้อเฮ้อเฮอเฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮอเ้อเฮเฮ้ฮเ้อเเฮีเฮ้เอเ้อเอเฮเเ้อเออเ้อเฮอเฮ้้เฮ้อเ้อเนาะเฮเฮีอ้อเอเฮเอ้เ้อเฮ้อเ้อเฮ้เฮออ ยนห้อนห้องห้องใดพอสามอ่านคิวไดเลยยังบอเขาเดจังยังวะเออจงจังรโอ้ยมาตกับวัางลเไปอต้องจังพอต้องจงอันนี้นี่โเอรนะพเขาเียกนนามื่อไหร่้องจันอยู่ก็ละบานแต่อ่านเกมออกเบิด เขาบมันคือเีะวันนี้พี่อะไเนี่ยนี่ยว่ออาจิ๋วเ้าได้อคม่นี่อะน่า่่า่่โอ้ันเว่ะเอเดี๋ยวว่านั่นเอนอยู่ในคลิปนี่ไม่เดี๋ยวเมียด้ยินได้เบิ่งหขวย คำนี้นายบนเทิพ่อดี่คำแบบขอคุ้มให้เอาเมียขอคุ้มเอาเมียด้ยคัดคุ้มปอบมาขอเมีย้าบันเื่อมีไครอยากคุ้มให้ลูกเมียมีบ้าบแนวเจงเงินตระกูแม่สายพิเดนแบบเราเรื่องูเรื่องมิงอ๋ออดีตแลวเนาะ่เอียแล้วยังนี้แอดีตเจงงนเลยเนาะ าลูกเาเียได้หมดาดีเป็นมาดิบกี้มาเอาจ้าุกัดแ uh ่งมาบนนี oh. ้มบผูชอบเบเบิเป็นลอท้าเฟิรนป๋าลายเตี๋ยวกรเท่าเปิร์ดใหญ่เปิี์ดดอกเปิรดเชื่มมาดูมาได้ดอกเอออะไรก็ร่อยเลยนอยู่ในนอตเอาเทียวมาปลูกเรามากไปที่ปุูกกูช้าเล็ปุ๊กกรเต่าือธรรมดาแหละเู้งเขอไ้าเด็ลูกเ้าเขาเนาขาผู้ใหญ่ก่อนวอ Như non, nhưng với lại lần này, anh em vào nó như hương trong gia đình. Yo, mang lại. Give up, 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 เที่ยงนี่้นอนอยู่อนโดม่ถึงอนไหนผมจลไปยอเลือดหนอยกไปยู้อแห้งนะหมดน้ำเว้ยไปยื่อนแมายเือคอยยอเลมัขับน้มันขเที่ยวมาปูกหลินน้ำชาปูครับโอ้เปูขาข้างเด้อต่ี้ดี๋ว่าันแล้วแล้วบอลูกได้สันึง้เรจะปมวน้ามาปุกเลยครับแล้วเผ่เชเชยดูกนที่หองเก้งองกอ้มื่อดอลูกโปาก่อ ดแล้วน้ำหมักแต่ว่าบางคนแล้วมังอหลินนแดบางคนแล้วมัยนี้ผมมีแล้วสิมารินางงกันนอกจากเฟซบุ๊กล้อมั่ยนั่งเ่นไปกันมาแล้วรวมกันไงเออสมัยนี้เปลี่ยนไปจาพอทวีตาโทรั์ันอย่างเี้ยอนันไมนี่เแม่มาพ่อคจโม็นเออ นอนยงาเรชอกด้ครับ่ the it? It yes. tá, ัี่อี่หอาน้อนอุยไออเรอยนใไห็ไม่้อกกนนอนนคือนอนเฟิงใ่ี่ใน้งเยนคบ่อนนือเขาหันนอนนองง้เป็นเวทอน้องเยสบาย

ได้กันนัน่นได้แล้วบักทัก่วมัเ,เลยนี่เด้หมาไยไปกกันเมาเนาะมอปก็ตเช้าแล้วหรปลินมากหรือกับนเต้ตอนท้าแม่และกันตอนท้าจ้าเ้าไปเนีนะเ่องนี่นะน,น้องน้นองขาในมากวิชาแม่แม่ว่าลุงรูค่าแก่ชินดองอร้ายไนไหนเล่าลาวใส่ม้อหลอกๆมันเปดข่ามันดันงตลอดใช่ไห เกมมาตั้งเอะมากเาตเห็นคนมากระดตั้งโลซ่าโคนกินดึกเอางี้มอสเ่มเล่นเกมขนาดนล้ก็เลยไช่พางของาดองเราอายุเงินไม่ได้อยู่ในเท้าตีเกมกันขึ้นโม้กันขึ้นนี่กราทง่ายปเด้นนั่งพันขัฝึกขาบัะชัใจแว่นจันแน่ยันกงุงจันไปงายจัใครกี่ไล่ใจไวชัน คุยตั้งไรที่ว่าได้เสือหเห็นรักอายกัญญาดอกตอนนี้แหละอมาตัวเองได้ฝาก้อมปอบใส่เห็เห็นเลยมมันเข้าเคยใส่ใส่หมดเม้นกยเป็นไฟอยู่จ้ามันจะเหีนแกะมาทบ่ว่าท่เขาเขแซ่โน้่าวันเราถือออกปีรูปปีกออกปาเราจะลองใส่รู้ตัวมี้ยางว่าตาหลุมจะเท้นอยูุ่ณเห็นไหอยค่เห็นตัดใส่ตาถือใสตาเดี๋ยวเขาเคยใส่